มาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพ้อกันอีกแล้วกับลูกอีสานพากินจ้ะมื้อนี้บ่ได้มากินผู้เดียวเลยค่ะ มากับน้องหมวยค่ะลูกสาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไอ้ค่ะลูกสาวหลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินนำกันค่ะ เมี่ยงปลาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เมี่ยงปลาเมี่ยงหมูจ้ะน้ำจิ้มเขากับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ฝากเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่จ้า มาค่ะมากินนำกัน ว่าลืมแนะนำผักเขากับมีผักอะไรเต้
อืม ไม่รู้
ผักกาดกรอบ
หน่อไม้ค่ะ
ผักยังหน่อไม้ แล้วก็ผักชูรสค่ะ ผักคะน้าหวานชูรสนะคะผักคะน้าหวาน ถั่วยัง สะระแหน่ค่ะ แล้วก็ใบอีเลิศบ้านเฮาอะเอิ้นอิหยังบ่ล่ะ
นี่ ผักชี
ใกล้บ่ได้บ่ มามาจ้ะมากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เจ้ค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้ปลาเฮากับปลาสำลีจ้าปลาสำลีทอดจ้าแล้วก็หมูสามชั้นจ้ามากินนำกัน
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีลูกสาวอ่ะ
เธอปลาไหน
หมูสามชั้นเนาะ เมี่ยงปลาเมี่ยง หมูมื้อนี้ ห่อแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง น้ำจิ้มใส่ถั่วตัดน้ำจ้ะ จิ้มซีฟู้ดใส่ถั่วตัดด้วยค่ะ แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ก็มีค่ะ ทำดีค่ะ ไปค่ะ เนื้อปลาพ่อแม่พี่น้อง ผักชูรสนี่พ่อแม่พี่น้อง เห็นเพิ่นว่ามีสรรพคุณหลายอย่างจ้ะรักษาโรคได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลวกผัดคะน้าผัดกะหวานหวานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผัดน้ำมันหอย
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งได้ไหม
นั่งลงค่ะนั่งก่อน นั่งเดี๋ยวนั่ง คนนี้มักคักเมี่ยงปลา ได้ไหมลูก ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้ <laughs> ใส่มาก จิ้มพริกหลายกะว่ากะเผ็ดอยู่ สดๆอันนี้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ อร่อยไหมลูก